พี่ เป็นยังไงบ้างอะไหวไหม ฉันมีความลับอยู่เรื่องหนึ่ง มัวทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมมาเอาป่านนี้ เออฉันติดลูกค้าคนสำคัญอยู่อะ แล้ว ไหนพี่บอกว่าพี่ปวดท้องไม่ใช่หรอ จะถามอะไรเยอะแยะ ไปขนของที่รถขึ้นห้องฉันเดี๋ยวนี้ อ่าคุณหอม
ค่ะ
คุณช่วยแก้ไขยอดตรงนี้หน่อยนะ เปลี่ยนเงินลงทุนเป็นห้าล้านบาท
ได้ค่ะเจ้านาย
พี่ ทำไม ยุ่งอยู่หรอ พี่มาที่นี่มีอะไรหรือเปล่า ฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะ บริษัทฉันกำลังมีปัญหา โอนเงินมาให้ฉันห้าล้าน ห้าล้าน นี่แกจะเสียงดังทำไมเนี่ย บริษัทแกก็ตั้งใหญ่โต อย่าบอกนะว่าเงินแค่นี้แกไม่มี คือฉัน ฮัลโหลค่ะแม่
เหมย ที่พี่ของแกเรียนมาน้อย เพราะเขายอมเสียสละให้แกได้เรียนจนจบ ตอนนี้เขาก็ลำบาก แกก็ต้องทำหน้าที่ของน้องที่ดี ตอบแทนบุญคุณพี่แกหน่อยนะ
คุณเหมยคะ แต่ว่าเงินห้าล้านเราต้องเอาไปลงทุนนะคะ
ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวฉันจะโอนเงินให้นะ แค่นี้ก็จบเรื่อง รำคาญ
นี่เธอก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย เจอกันครั้งแรก ไม่คิดว่าจะน่ารักขนาดนี้
พี่ โห นายก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมชอบน้องสาวฉันเหรอ นี่ เอาเงินมาให้ฉันห้าล้าน ฉันจะเอาไปซื้อคอนโดใหม่ พี่ เรื่องนี้ค่อยกลับไปคุยกันที่บ้านนะ นี่แกจะขี้งกทำไมเนี่ย แกไปแค่เงินห้าล้าน เออ นาย ว่าแต่ นายมีเงินห้าล้านไหมอะ พี่
เออคือ คือว่าผมมีธุระนิดหน่อยครับ ผมขอตัวก่อนนะ
พี่เชน เดี๋ยวก่อนพี่เชน นี่พี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ แกจะโวยวายทำไมเนี่ยฮะ ฉันก็แค่อยากได้คอนโดใหม่ที่มันดูใหญ่กว่าเดิมแค่นั้นเอง พี่ขอเงินฉันทุกครั้ง ฉันก็ให้พี่ทุกครั้ง พี่จะเอาอะไรอีก นี่เธอหมายความว่ายังไง ที่เธอเอาเงินไปเลี้ยงลูกค้าสี่ห้าหมื่นเธอยังเลี้ยงได้ เอาไปให้เพื่อนยืมเป็นแสนแสนแกก็เอาให้ได้ ที่ฉันมีปัญหาแกให้ไม่ได้ไงหรอ ไม่อยากให้ก็บอกมองตรง ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ ถ้าตอนนั้นฉันไม่ยอมเสียสละให้แกเรียนจนจบ แกคิดว่าแกจะมีวันนี้เหรอ ได้ เดี๋ยวฉันโอนให้ ให้ตั้งแต่แรกก็จบ ไม่ต้องทำให้หงุดหงิดเลยรำคาญ ความลับของฉันก็คือ ฉันเกลียดพี่สาวตัวเองมาก
นี่ อย่าหาว่าฉันคุยเลยนะ ปีเนี้ยบริษัทฉันทำกำไรไปห้าล้าน
แหม ได้แค่ห้าล้านทำเป็นคุย ปีนี้เนี่ยนะผัวฉันอะทำกำไรได้ตั้งสิบล้านแน่
เออ แล้วเหมยอ่ะเป็นไงบ้าง
ที่ฉันเรียกพวกแกมาในวันนี้ ฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษาพวกแกน่ะ คือ ตอนนี้บริษัทฉันกำลังมีปัญหา ฉันอยากยืมเงินพวกแกหน่อย
เออคืองี้เหมย อย่าหาว่าอย่างนั้นงี้เลยนะ ไม่ใช่ว่าพวกฉันไม่อยากจะช่วยน่ะ แต่ว่าฉันเพิ่งลงทุนทำธุรกิจไปน่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กำไรคืนเลย
เออส่วนฉันเองก็ ถึงจะได้กำไรมาห้าล้านก็จริงนะ แต่ค่าใช้จ่ายฉันก็เยอะว่ะ อย่างนะ เมียฉันก็เป็นคนเก็บเงินเอาไว้ด้วยอ่ะ ฉันช่วยแกไม่ได้หรอกว่ะ เออ ฉันมีธุระว่ะ ขอตัวนะ
อ๋อ สายเข้าพอดีเลยอะเดี๋ยวฉันขอตัวไปรับสายแป๊บนึงนะ
อ้าว มาพอดีเลย ฉันกำลังจะไปหาแกพอดี โอนตังค์ให้ฉันหน่อยสิ พอได้แล้ว บริษัทฉันเจ๊งแล้วไม่พอใจหรือยัง เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทำไมน่ะเหรอ เพราะพี่เสียสละให้ฉันได้เรียนสูงๆ ฉันก็เลยต้องมาตอบแทนบุญคุณพี่แบบไม่จบไม่สิ้นแบบนี้ใช่ไหม ต้องมารับผิดชอบพี่ทุกอย่างอ่ะ ฉันก็มีชีวิตของฉัน ฉันก็ต้องมีสิ่งที่ฉันต้องรับผิดชอบ แล้วทำไมพี่ต้องมาเกี่ยวข้องอะไรกับฉันทุกอย่างอ่ะ ทำไม ในบัตรนี้ มีเงินอยู่สิบล้าน เป็นเงินทั้งหมดที่แกเคยให้พี่ หลายปีที่ผ่านมานี้ แกประสบความสำเร็จ พี่ก็เห็นมีแต่เพื่อนๆแก เข้ามาหาแกเพื่อหวังผลตอบแทน แกเป็นคนใจดี ปฏิเสธคนไม่เป็น พี่ก็เลยต้องช่วยแกเก็บเงินนี้ไว้ เผื่อแกต้องใช้ในยามจำเป็น ฮัลโหลค่ะ
เนี่ย เงินที่กู้ไปสิบล้านเนี่ย ถึงเวลาต้องชำระแล้วนะ เมื่อไหร่จะมาชำระ
ค่ะพี่ หนูขอเวลาอีกสองสามวันนะคะ หนูจะรีบหามาคืนพี่ให้ได้เลยค่ะ
สองสามวัน นี่มันเลยวันกำหนดแล้วนะ
ถือว่าหนูขอแล้วค่ะพี่ หนูจะเอามาคืนให้พี่ทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ
รีบๆเอามาคืนแล้วกัน แค่นี้แหละ
ขอบคุณค่ะ แกจำไว้นะ ในวันที่เราลำบากที่สุด เราถึงจะรู้ว่าใครที่อยู่ข้างๆเรา หรือว่าดีกับเราจริงๆ
ลูกพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ยายเนี่ย ไม่เกินสามวัน เสร็จผมแน่
ร้องไห้เป็นเด็กไปได้